ท่ามกลางผืนป่าที่อุดมสมบูรณ์ที่มองไปทางไหนมีแต่ต้นไม้ใหญ่ๆแทงยอดสูงตระหง่านลำห้วยสายเล็กที่ไหลมาจากภูเขาผ่าหลังบ้านดงเขาหลวงอันเป็นอำเภอหนึ่งในภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยสถานที่แห่งนี้ค่อนข้างจะไกลจากผู้คนภายนอกนานๆครั้งถึงจะมีหน่วยลาดตระเวนชายแดนเข้ามาดูแลความเรียบร้อยการปกครองของคนในหมู่บ้านเป็นไปตามวิถีชีวิตดั้งเดิมปกครองกันตามอาวุโสและฝีมือรวมถึงวิชาอาคมการใช้ชีวิตของคนในหมู่บ้านดงเขาหลวงแห่งนี้เป็นไปอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยการดำรงชีวิตส่วนใหญ่ก็จะปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารพวกถั่วพวกงาและข้าวไร่อีกทั้งฟักทองและฟักแฟงตามแต่ว่าต้องการจะกินผักประเภทไหนก็ปลูกเอานอกจากนี้ก็มีผักป่าที่สามารถหาเก็บกินได้ตลอดทั้งปีเพียงแค่เดินข้ามลำห้วยไปก็เข้าเขตป่าแล้วนอกจากเก็บผักป่าก็ยังเป็นแหล่งอุปโภคบริโภคของชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นเนื้อน้ำมันยางสมุนไพรพวกเขาก็หาได้จากป่านี้ของกินของใช้หรือของที่ขายได้ถ้าไม่เอาไปขายในเมืองเองก็จะมีพ่อค้าวัวต่างเข้ามาซื้อหรือเอาของอุปโภคบริโภคมาแลกเอาอันเป็นปกติของคนในชุมชนถึงแม้ว่าเส้นทางที่จะติดต่อกับโลกภายนอกก็มีแต่ยังคงเป็นทางลูกรังพอหน้าฝนก็เฉอะแฉะแสนอันตรายหน้าแล้งก็ฝุ่นโอวัลตินฟุ้งตลบแต่นั่นมันคือเสน่ห์ของชุมชนแห่งนี้ก็ยังไม่ทันจะสายดีเสียงจ๊อกแจ๊กจอแจที่เอ่ยทักทายกันเสียงไก่ขันมาเจ้ยแจ้วทั้งไก่ป่าไก่บ้านหรือไก่ป่าที่เอามาเลี้ยงกระท่อมทุกหลังมีควันไฟพวยพุ่งขึ้นมาจากการหุงหาอาหารกระท่อมที่อยู่บนเนินเตี้ยๆนั้นคือกระท่อมลุงหนานตากับหลานสาวที่ชื่อบุปผาเธอมีอายุยี่สิบเอ็ดปีอาศัยอยู่กับปู่มาตั้งแต่เล็กแต่น้อยเพราะพ่อแม่ของเธอนั้นได้เสียชีวิตไปแล้วบัดนี้พ่อเฒ่าหนานตาก็เข้าสู่วัยชราใกล้จะเจ็ดสิบปีสายตาเริ่มฝ้าฟางมือไม้เริ่มสั่นเถิมกำลังวังชาถดถอยจึงได้เลิกเข้าป่ามานานนับสิบปีแล้วนอกจากอยู่บ้านสารตะกร้าไปตามประสาผู้เฒ่าผู้แก่ส่วนเรื่องการทำมาหากินนั้นบุปผาเป็นคนรับอาสาดูแลมานานนับสิบปี นางหนูเอ๋ย ปู่เห็นเอ็งเตรียมของ นี่กำลังจะเข้าป่าไปอีกแล้วหรือ จ้าปู่ ข้าว่าจะไปใกล้ๆแถวนี้แหละ หาหน่อไม้หาผักตามประสา เจอเนื้อก็ยิงเนื้อ แต่ถ้าไม่เจอเนื้อก็เก็บผักแหละปู่ เออ ไปก็ระวังระวังหน่อย จ้าปู่ ไม่ต้องห่วง จริงๆข้าก็อยากจะไปค้างยิงสัตว์สักคืน แต่ก็เป็นห่วงปู่นั่นแหละ ไม่ต้องห่วงปู่หรอก ถ้าเอ็งอยากไปเอ็งก็ไป ปู่ดูแลตัวเองได้ อยู่ที่บ้านก็ไม่เห็นจะมีอะไรนี่ ถ้าอย่างนั้นก็ดีเลย ข้าจะไปขัดห้างส่องสัตว์สักคืนหนึ่ง ขณะที่ปู่หลานนั่งคุยกันนั้น ไอ้ทมมันก็รีบวิ่งกระหืดกระหอบมา พ่อเฒ่าพ่อเฒ่า นางบุปผา เกิดเรื่องใหญ่แล้ว เกิดเรื่องใหญ่ เอ็งนั่งก่อนเถอะวะไอ้ทม แล้วค่อยๆพูด มันเกิดเรื่องใหญ่นะ มันเรื่องใหญ่อะไรกัน เสือ มีคนถูกเสือกัดตาย เสือกัดตายอย่างนั้นหรือ ที่ไหนวะ ไม่รู้ แต่ลอยมาติดอยู่ตรงลำห้วย หลังหมู่บ้านเรานี่แหละ อ้าว เสือกัดมันไม่กินหรือ ทำไมถึงปล่อยให้เหยื่อลอยมาล่ะ อันนี้ข้าก็ไม่รู้ เอ็งอยากรู้ เอ็งก็ไปถามเสือสิวะ อ้าว ไอ้นี่ เอาละเอาละ พูดให้มันมีสาระหน่อย เอ็งสองคนนี้ก็โตๆกันแล้ว ยังจะเถียงกันเป็นเด็กอีก แล้วมันยังไงต่อหรือ ไอ้ทม ทำไมเอ็งถึงว่ามันถูกเสือกัด ก็ตามร่างมัน ถูกกัดกินเว้าแหว่งไปมากนะสิปู่หนาน จะไม่ใช่เสือกัด แล้วมันจะเป็นอะไรล่ะจ๊ะ มันก็เป็นไปได้อย่างที่เอ็งว่า หรือไม่ก็อาจจะตายด้วยสาเหตุอื่น พอตกน้ำก็อาจจะมีพวกตะเข้หรือไม่ก็ตะกวด มันกัดแทะถึงกินก็เป็นได้ แล้วตอนนี้มีใครเอาศพขึ้นหรือยัง ยังหรอกปู่ มันติดอยู่ที่โขดหินท้ายหมู่บ้านน่ะ ถ้าอย่างนั้นปู่อยู่ที่นี่นะ ข้าจะไปดูกับไอ้ทมเอง เออเออ ระวังตัวด้วย เจ้าบุปผา เมื่อไปถึงก็เห็นชาวบ้านมุงดูอยู่แน่นขนาด เมื่อเห็นว่าเป็นพรานสาว ต่างก็แหวกทางให้เธอเดินลงไป พร้อมกับจับร่างนั้นพลิกขึ้นมา เท่าที่ดูการแต่งกายแล้ว ก็น่าจะเป็นชาวบ้านกะเหรี่ยงบน อย่างไม่ต้องสงสัย มีใครรู้จักมันไหม มันเป็นกะเหรี่ยงบ้านบนแน่ พวกข้าไม่รู้จักมันหรอก แล้วพรานล่ะ ตะลอนตะลอนอยู่ในป่า รู้จักมันไหม ข้าก็ไม่เคยเห็นหน้านะ แต่ว่าในละแวกนี้ก็มีหมู่บ้านกะเหรี่ยงเหลือแค่หมู่บ้านเดียว ที่ไกลออกไปไม่มากนัก ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าเสือมันกำลังออกอาละวาดอยู่แถวนี้ ใช่ ทุกคนถ้าไม่จำเป็นก็อย่าเข้าป่าในช่วงนี้ และอีกอย่างหลังตะวันตกดิน อย่าลงจากบ้านเรือนเป็นอันขาด แม้แต่กลางวันเอง มาตักน้ำหรือซักผ้า ก็ต้องมากันเป็นกลุ่ม อย่ามากันเพียงลำพัง นั่นนะสิ แล้วเราจะเอายังไงกันดี เกิดเสือมันมาแถวนี้ล่ะ เรื่องนั้นไม่ต้องห่วง มันเป็นหน้าที่ของข้า ข้าจะออกตามล่ามันเอง ขอให้ทุกคนเชื่อฟังตามที่ข้าบอกก็แล้วกัน แล้วร่างนี้ล่ะ เราจะเอายังไงกันดี บุปผา ไหนๆก็เป็นคนเหมือนกัน ก็ขุดฝังเขาไว้ที่บนฝั่งนั่นแหละ เผื่อญาติพี่น้องเขามา เขาอยากได้กลับไป ก็จะได้ขุดไปได้ เออเออ ช่วยกันเว้ย พวกเรา ช่วยกัน หลังจากที่จัดการกับศพชายนิรนามแล้ว ต่างก็แยกย้ายกันกลับบ้าน เป็นยังไงบ้างล่ะ บุปผา โดนไอ้ลายกัดอย่างไม่ต้องสงสัยเลยละจ้ะปู่ เมื่อแสงแดดยามบ่ายคล้อยลงต่ำ บุปผาจึงเตรียมสัมภาระสำหรับการออกตามรอยเสือในคืนนั้น เธอจัดการสะพายปืนลูกซองยาว หยิบมีดปลายแหลมฝักหนังควายที่ปู่เคยใช้ในอดีตมาลับให้คม ใส่ข้าวห่อใบตองไว้ในย่าม หมวกปีกแคบ และไม้ขีด เสื้อผ้าสำหรับเปลี่ยนชุดหนึ่ง ผ้ายางกันฝน ยางหนาสองผืน ใส่ไว้ในเป้ ยาแก้ไข้ เกลือห่อเล็กๆ และข้าวสาร ปู่ ข้าจะไปดักส่องสัตว์ และตามล่าไอ้เสือกินคนตัวนั้นด้วย ปู่ต้องดูแลตัวเองดีๆ อย่าลงไปข้างล่าง ถ้าไม่จำเป็นน่ะ ข้าเป็นห่วง ถ้ามีอะไร ก็ให้ไอ้ทองมันออกไปบอกข้าก็แล้วกัน ระวังตัวด้วยนะ หลานเอ๋ย เสือน่ะ มันฉลาดนัก อย่าคิดว่าเราไล่มันอยู่ฝ่ายเดียวล่ะ มันอาจจะกำลังจ้องล่าเราอยู่ก็ได้ เธอยิ้มให้ปู่ ก่อนจะเดินลัดป่าไปยังลำห้วยท้ายบ้าน ที่เจอศพ ที่นั่นมีกอไผ่รกชัด กับแนวเขาชัน ซึ่งมีคนในหมู่บ้านอ้างว่า พบรอยเท้าเสือเมื่อสองวันก่อน เมื่อปลบค่ำมาเยือน กลิ่นดินป่าผสมกลิ่นใบไม้ และกิ่งไม้ที่ร่วงลงมาทับถมกัน ทำให้รู้สึกอับๆ บุปผาใช้เวลาสร้างห้างหลังเล็กๆ ไม่นานก็แล้วเสร็จ บนต้นตะแบกแก่ที่ขึ้นขนาบลำห้วย ห้างนี้สูงจากพื้นราวสิบเมตร พอจะพ้นจากการจู่โจมของสัตว์ร้ายได้ เธอนั่งนิ่งอยู่บนห้าง อาศัยแสงจันทร์สาดสลัวลอดกิ่งไม้ใบบัง พอจะมองบริเวณเบื้องล่างได้แบบสลัว เสียงจิ้งหรีดร้องเซ็งแซ่ เสียงนกแซงแซว กระพือปีกข้ามยอดไม้ รอบตัวเธอมีแต่เสียงธรรมชาติ ไม่มีวี่แววของเสือเลย แต่ทันทีที่เวลาเคลื่อนเข้าสู่ยามดึก กลางคืนก็เริ่มหนาวขึ้น มีลมเย็นแปลกประหลาด พัดวูบมาทางท้ายลำห้วย เสียงอะไรบางอย่างที่ไม่น่าจะใช่เสียงสัตว์ มันเหมือนเสียงคน คนที่กำลังได้รับความเจ็บปวด ช่วยข้าด้วย เสียงนั้นเบาหวิวราวกับสายลมพัดมาจากที่ไกลๆแต่ชัดเจนพอจะทำให้หญิงสาวได้ยินเธอกำปืนแน่นกวาดสายตามองไปรอบทิศแต่ไม่มีใครไม่มีแม้เงาใดๆใต้แสงจันทร์จู่ๆกลิ่นเหม็นเน่าก็โชยมาแตะจมูกเสียงฝีเท้าคนเดินเสียงเหมือนเท้าเปลือยไม่สวมรองเท้าเธอหันขวับไปยังทิศเหนือของลำห้วยใต้ต้นมะค่าใหญ่มีร่างหนึ่งยืนหันหลังให้เธอร่างเปลือยเนื้อตัวเลอะโคลนหัวห้อยต่ำเหมือนถูกเชือกร้อยเอาไว้ ใครวะนั่น เธอสบถเบาๆกับตัวเองพยายามเพ่งมองร่างนั้นขยับช้าๆหันหน้ามาหาเธอใบหน้าซีดเผือดเหมือนศพที่พบท้ายหมู่บ้านบริเวณอกและท้องเว้าแหว่งจนเห็นกระดูกซี่โครงที่หักห้อยดวงตากลวงโบเลือดแห้งกลางเกลอะทั่วหน้าช่างน่าแปลกทั้งที่ความสว่างแค่นี้เธอทำไมถึงเห็นได้ชัดขนาดนั้นแต่ที่น่ากลัวที่สุดคือริมฝีปากมันขยับ ข้าตายมันกัดข้ากินข้าไม่ไปไหนจนกว่ามันจะตาย เป็นแกเองหรอกหรือเองวางใจเถอะที่ข้าเข้าป่ามานี่ก็เพื่อจะตามมาจัดการมันนั่นแหละเองไปตามบุญตามกรรมของเองเถอะ สิ้นเสียงของบุปผาร่างนั้นกลับค่อยๆหายไปกับความมืดของรัตติกาลเหลือไว้แค่เสียงสะอื้นแผ่วเบากับกลิ่นเน่าที่อ่อนจางลงทุกขณะพรานสาวไม่ได้กลัวจนตัวสั่นแต่หัวใจเธอเต้นแรงนี่ไม่ใช่แค่เสือกินคนธรรมดาแต่บางทีอาจจะเป็นเสือผีที่กินคนแล้วกลืนวิญญาณไม่ยอมปล่อยให้ดวงวิญญาณไปผุดไปเกิดเวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าดวงจันทร์กลมโตลอยสูงอยู่เหนือยอดไม้ใหญ่แสงเงินเย็นเยียบทาบลงบนใบหน้าของบุปผาพรานสาวนอนนิ่งบนห้างไม่กระดิกตัวแรงเกินไปปืนลูกซองวางไว้ข้างลำตัวอีกข้างยังไม่ละจากมีดพกด้ามเขาควายเสียงของวิญญาณไร้ร่างเมื่อครู่ยังคงก้องอยู่ในโสตประสาทน้ำเสียงสั่นเครือคละเคล้าความแค้นความเจ็บปวดและความกลัวมันแฝงไว้ด้วยอะไรบางอย่างที่บอกให้รู้ว่าศัตรูที่ตามล่าอยู่นั้นไม่ใช่สัตว์โลกธรรมดาบุปผาสูดลมหายใจช้าๆกดความตระหนกไว้ในอกรู้ดีว่าเวลานี้ยังไม่มีที่ปลอดภัยไปกว่าห้างไม้สูงเหนือลำห้วยแห่งนี้เสียงป่ากลับมาอีกครั้งเสียงรีดริ่งเรไรขับขานเสียงนกกลางคืนร้องเจื้อยแจ้วเสียงไม้ลั่นกรอบแกรบมาจากแรงลมแต่เสียงเหล่านี้ไม่อาจหลอกพรานผู้ช่ำชองอย่างเธอได้ตาเธอยังสอดส่องสติยังตรึงแน่นรอบตัวท่ามกลางความมืดที่ปกคลุมรอบห้างเสียงฝีเท้าคนเดินแทรกกอไผ่ก็ดังขึ้นช้าๆไม่ใช่ฝีเท้าสัตว์มันเป็นจังหวะการเดินของคนเสียงรองเท้าย่ำใบไม้แห้งเสียงกิ่งไม้สะบัดบุปผาขยับตัวเบาๆยกปืนขึ้นตั้งบนราวห้างปลายกระบอกเล็งต่ำลงไปยังแนวพุ่มไม้ที่สั่นไหว บุปผาเอ้ย เสียงนั้นแหบพร่าลึก ลมหายใจหนักเหมือนคนแก่ ร่างเงาโผล่ออกมาจากเงาไม้ เป็นชายชราเงาใหญ่ สวมเสื้อผ้าหยาบๆสะพายย่ามเก่า เดินหลังค่อมเข้ามาใกล้ห้าง ลงมาหน่อยเถอะ ลูกเอ๋ย บุปผา ปู่เป็นห่วงเอ็งจะตาย ในป่าแบบนี้มันอันตรายนัก บุปผาชะงัก นั่นมันเสียงของพ่อเฒ่านานตา ปู่ของเธอนั่นเอง พรานเฒ่าที่เคยสอนทุกอย่างในป่าให้เธอ ร่างนั้นยืนแหงนเงยมองขึ้นมาบนห้าง ดวงตาที่เคยเปี่ยมเมตตา ตอนนี้ดูดำสนิท เหมือนไม่มีแววตาคน ปู่ บุปผาเสียงเบา ข้าไม่ลง ปู่มาทำไมดึกๆดื่นๆอย่างนี้ ร่างนั้นเหมือนสะอึกเล็กน้อย แต่ก็ยังยิ้มแปลกๆ พลางเดินเข้าใกล้ต้นไม้ที่ห้างตั้งอยู่ ก็บอกแล้วไง ว่าปู่เป็นห่วง เอ็งลงมาคุยกับข้าหน่อย แม่ของเอ็งห่วงจะตายอยู่แล้ว หญิงสาวจ้องเขม็ง ตาเธอไม่ได้เฝ้ามองแค่หน้า แต่ดูที่เท้า และเธอก็เห็นเงาร่างนั้น ไม่ตรงกับแสงจันทร์ เงาของมันบิดเบี้ยว ลากยาวไปอีกทิศหนึ่ง พ่อกับแม่ข้าเสียไปแล้ว เมื่อปีก่อน เธอพูดเสียงเรียบ ไปตายกลางป่าตอนตามเสือ แล้วเอ็งเป็นใคร ร่างนั้นชะงักครู่หนึ่ง ก่อนหัวเราะเสียงต่ำในลำคอ แล้วค่อยๆแหงนหน้าเงยขึ้น ไม่ใช่ใบหน้าของปู่เธออีกต่อไป มันเริ่มเปลี่ยนผิวหนังซีดขาวเป็นเงาดำ สองตาเป็นหลุมดำลึก มีแวววับสีเหลืองเรืองขึ้นแทน ฉลาดดีนี่ หนังพราน บุปผาไม่รอให้มันลวงต่อ เธอลั่นไกทันที เสียงปืนระเบิดกึกก้อง กระสุนแรงสูง พุ่งตรงใส่ร่างนั้น แต่มันหายวับไปกับเงา กระสุนพุ่งผ่านอากาศ และเจาะทะลุไม้ด้านหลัง ไม่มีแม้แต่เสียงล้ม เสียงหัวเราะเย็นยะเยือก ดังจากอีกฝั่งของลำห้วย ร่างนั้นยืนอยู่ตรงข้าม ห่างไปสิบกว่าเมตร บุปผารีบสลัดปลอกกระสุนเก่าออก หมายยิงซ้ำ แต่ครั้งนี้เธอรู้ ต้องใช้อย่างอื่น มือหยิบกระสุนอาคมจากกระเป๋าข้างเอว ลูกปืนที่อาบน้ำมันเสก แช่ด้วยตะปูเจ็ดป่าช้า และเส้นผมของคนตายโหง เธอเสียบกระสุนลงอย่างมั่นมือ ลั่นไกอีกครั้ง เสียงกระสุนระเบิดกึกก้องกลางป่า กระสุนเจาะโดนร่างสมิง มันสะดุ้งเฮือก กระสุนพุ่งเข้าที่ช่องท้อง เลือดสีดำไหลทะลัก มันร้องลั่น เสียงร้องเสือผสมเสียงคน แล้วถอยหลังอย่างเร็ว ก่อนแวบหายไปในความมืดหลังต้นไม้ใหญ่ กลิ่นเหม็นสาบแรงขึ้นมาวูบหนึ่ง ก่อนจางไป เลือดมันหยดไว้เป็นทาง บุปผานั่งนิ่งอยู่อย่างนั้น ใจเต้นระทึก พยายามควบคุมลมหายใจไม่ให้สั่น เธอไม่ลงจากข้าง แม้จะมั่นใจว่ามันบาดเจ็บ เพราะอย่างที่พ่อเฒ่าสอน สมิงมันตายยาก และเจ้าเล่ห์มากอีกด้วย ดวงจันทร์คล้อยต่ำลงเรื่อยๆ เหงื่อเย็นซึมชุ่มแผ่นหลัง บุปผาเปลี่ยนลูกกระสุนอาคมใหม่ทีละนัด ตรวจเช็คอาวุธทุกชิ้น ดวงตาเธอไม่วางจากความมืดเบื้องล่างที่เงียบสนิท เธอรอและฟัง ในความเงียบงันนั้น เสียงฝีเท้าของมันยังวนเวียน ไม่ใช่จากที่ใดที่หนึ่ง แต่หลายทิศทางพร้อมกัน เหมือนมันแบ่งเงาตัวเองได้ สมิงตนนั้นไม่ใช่แค่ฆาตกรกินคน แต่มันคือภูตผีปีศาจที่แฝงมากับความแค้น ความตาย และกลิ่นเน่า บุปผาหยิบเชือกไนล่อนเส้นเล็กที่ห้อยอยู่กับคอ ในนั้นมีพระผง เธอจับขึ้นมาจบที่หน้าผากเพื่อความเป็นสิริมงคล คืนนี้ยังไม่จบหรอก เธอพึมพำกับตัวเอง ค่ำคืนนั้นผ่านไป แสงเงินแสงทองจับขอบฟ้า ต้นไทรยักษ์ที่บุปผาอาศัยหลบภัย มีเครือเถาวัลย์ห้อยระย้าเป็นพวง คลายม่านธรรมชาติ พรานสาวเลือกจุดบนคากบที่สูงพอจะหลบตาสมิง และกว้างพอให้เธอวางปืน กับสะพายกระเป๋าไว้ข้างกาย สามารถหยิบได้อย่างถนัดมือ เธอไม่ได้นอนหลับ แต่อยู่นิ่ง โจรแทบไม่ไหวติง ลมหายใจสม่ำเสมอ ขณะที่สองตามองไปยังปากถ้ำที่อยู่ไม่ไกลนัก ราวสามสิบวา ในเงามืดของโขดหินปากถ้ำมีเงาตะคุ่มเคลื่อนไหว คล้ายเงาสัตว์ใหญ่ มันยังไม่ออกมา และบุปผาก็ยังไม่กล้าเข้าบุกเข้าไปโดยลำพัง สมิงมันไม่ใช่เสือธรรมดา เธอรู้ดีว่าการตัดสินใจผิดพลาดเพียงครั้งเดียวในป่านี้ เท่ากับเอาชีวิตมาเซ่นสังเวยให้ผีร้าย เธอจึงต้องรอและจับตาดู เสียงจักจั่นเรไร เริ่มขับกล่อมยามราตรี แห่งดงเขาหลวง เปิดฉากขึ้น เสียงไม้แห้งลั่นเปาะในความมืด เสียงฝีเท้าเบาราวแมว เดินคืบคลานอยู่เบื้องล่าง บุปผากระชับปืนลูกซองไว้ในมือ หัวใจเธอเต้นแรง แต่ไม่ไหวหวั่น เงาดำรูปร่างคล้ายคน ค่อยๆปรากฏออกจากพุ่มไม้ตรงปากถ้ำ มันเดินลากขามาอย่างช้าๆ มือข้างหนึ่ง ถือไม้เท้ากิ่งยาวๆ ท่าทางคุ้นตาจนเธอขมวดคิ้วแน่น หลานเอ๋ย ลงมาจากต้นไม้เถอะ มันมืดนัก อยู่บนนั้นไม่ปลอดภัยหรอก เสียงชายแก่เอื้อนเอ่ยยังแผ่วเบา ดวงตาของบุปผาเบิกกว้างขึ้น ชายชราผมขาวท่าทางใจดี ที่สำคัญ เธอเห็นชายชราที่ตายอยู่ในป่าเมื่อสองปีก่อน แต่ตอนนี้เขากลับมายืนอยู่เบื้องล่าง หรือว่าเป็นมัน บุปผากลั้นใจแน่น เธอเคยได้ยินเรื่องเล่าว่า สมิงสามารถจำแลงกายเป็นผู้คนเพื่อหลอกเหยื่อให้ออกจากที่ปลอดภัย และหากยอมลงไปเมื่อใด ก็ไม่มีวันได้ขึ้นมาอีก ลงมานะ หลานเอ๋ย ตาเป็นห่วงนัก ตาหนาว ตาเจ็บขา เสียงที่เคยอ่อนโยน บัดนี้แฝงไปด้วยความเว้าวอนแปลกประหลาด น้ำเสียงของมันเหมือนจริงแทบทุกระเบียด เธออดทน รอจนฟ้าสาง แรกของวันใหม่ เรื่อเรืองขึ้นบนฟากฟ้า หมอกบาง ไหลอ้อยอิ่งตามไหล่เขา บุปผายืนกรานตามรอยเลือดที่สมิงทิ้งไว้เมื่อคืน ดวงตาของเธอแหลมคม ราวกับตาเหยี่ยว เธอเดินฝ่าความเปียกชื้นเข้าไปในป่า ลัดเลาะขึ้นเขาลงหุบ ดันด้นจนถึงปากถ้ำใหญ่ที่เธอไม่เคยพบมาก่อน ถ้ำนี้ซ่อนตัวอยู่ในร่มเงาของไม้ใหญ่ หญ้าขึ้นรก บริเวณรอบถ้ำมีรอยขูดเล็บ รอยเท้า รอยเลือด และกลิ่นคาวอ่อนๆ ลอยปะทะจมูก เธอยืนอยู่หน้าปากถ้ำด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง ทว่าแน่วแน่ ข้างในนั้นมันอยู่ในนั้นแน่ๆ ไม่มีพรานคนใดบุกเข้าในถ้ำยามค่ำคืน นั่นคือกฎแห่งพื้นป่า แต่บุปผาไม่ใช่พรานธรรมดา เธอปีนขึ้นต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ไม่ไกลจากปากถ้ำ หาที่มั่นและเฝ้ามองถ้ำอย่างเงียบงัน ค่ำคืนนี้เธอจะไม่พลาดเด็ดขาด เสียงคำรามต่ำๆดังมาจากในถ้ำ พาให้ขนลุกซู่ หญิงสาวลูบมีดพลาแนบกาย หยิบกระสุนอาคมที่เหลืออยู่มาใส่กระเป๋าเสื้อไว้ เธอเตรียมใจแล้วว่าจะไม่มีการหนีอีก ไม่ว่ายังไง คืนนี้จะต้องรู้ดำรู้แดงกันไป เธอนั่งนิ่งไม่ไหวติ่ง จนกระทั่งเสียงคำรามกลายเป็นเสียงหายใจหนักๆ แล้วสิ้นสุดลง ราวกับเจ้าของเสียงรู้ว่าถูกจับตามอง พอรุ่งเช้า บุปผาลงจากต้นไม้ เดินตรงเข้าไปยังปากถ้ำอย่างไม่ลังเล ลมหายใจเธอสม่ำเสมอ หัวใจเต้นหนักแต่มั่นคง เมื่อเธอเหยียบเข้าไปในถ้ำ แสงแดดจากด้านนอกค่อยๆมืดลงตามความลึก รอยเลือดที่แห้งกรัง พาเธอเข้าไปเรื่อยๆ จนถึงโถงถ้ำอันกว้างใหญ่ และตรงนั้นมันรออยู่ แสงสลัวเผยให้เห็นร่างของสมิงในคราบเสือโคร่งตัวใหญ่ ริ้วลายเหลืองสลับดำ ดวงตาแดงฉาน มันคำรามอย่างโกรธเกรี้ยว เสียงสะท้อนก้องไปทั่วถ้ำ บุปผาไม่พูดพร่ำ เธอยิงกระสุนอาคมลูกแรกใส่มันทันที แต่เจ้าสมิงกระโจนหลบได้ มันพุ่งเข้าหาเธอด้วยแรงมหาศาล เธอกลิ้งหลบ ฉวยเอามีดพระแทงสวนออกไป เลือดสาดซัด มันร้องคำราม แต่ยังไม่สิ้นฤทธิ์ มันฟาดกรงเล็บเข้ากลางแผ่นหลังเธอ จนเธอกระเด็นกระแทกผนังถ้ำ หญิงสาวกัดฟัน ฝืนลุกขึ้นในทันที ลมหายใจรุนแรงแต่ไม่ท้อถอย เธอพนมมือร่ายมนต์อย่างรวดเร็ว มืออีกข้างล้วงเอาเขี้ยวงูจงอางไฟที่เก็บไว้ในห่อผ้าแดงออกมาจรดหน้าผาก เปลวเพลิงบางเบาลอยออกจากเขี้ยวนั้น พร้อมเสียงสวดแผ่วเบา ในชั่วพริบตา ร่างของบุปผาเริ่มเปลี่ยนไป แขนขาเรียวกลายเป็นเกล็ด ร่างผอมบางกลายเป็นงูยักษ์เพลิงสว่างไสว ดวงตาเรืองแสงจ้องสมิงอย่างประสงค์ร้าย จงอางไฟแผ่แม่เบี้ยมวนร่างเข้าโจมตีสมิงทันที เสียงคำรามของสมิงดังกระแทกหู ทั้งสองสัตว์ร้ายพุ่งเข้าใส่กันกลางโถงถ้ำ สมิงใช้เขี้ยวกัด จงอางใช้ลำตัวที่มีเปลวเพลิงรัด ทั้งสองผลัดกันรุกผลัดกันรับ รอยเลือดไหลนองเต็มพื้น ผนังถ้ำสั่นสะเทือนจากแรงปะทะ จงอางไฟฉกเข้าที่ดวงตาข้างขวาของสมิง มันกรีดร้องอย่างเจ็บปวด ดิ้นรนสุดฤทธิ์แต่ยังตะปบใส่ลำตัวจงอางจนเกล็ดปลิหญิงสาวรู้สึกได้ถึงความเจ็บปวดแทบทนไม่ไหว แต่เธอไม่ปล่อย เพลิงเรืองจากร่างจงอางลุกโชนขึ้นมากกว่าเดิม คราวนี้เธอรัดแน่นยิ่งกว่าเดิม พร้อมเป่ามนต์ซ้ำใส่ร่างของสมิง ด้วยฤทธิ์เพลิงบรรลัยกัลป์จนมอดไหม้ เสียงระเบิดดังลั่นในถ้ำ พลังกระแทกสมิงกระเด็นเข้ากับผนัง เสียงกระดูกมันหักดังกรอบ ก่อนที่จะกระอักเลือดสีดำทะลักออกจากปาก ร่างสั่นเทา ดวงตาแดงโรด เริ่มมืดดับ ร่างของสมิงเริ่มละลายเป็นเถ้าธุลี ทิ้งไว้แค่เศษซากเน่าเหม็น และไอเย็นเยียบของความตาย บุปผาคลายร่างจากจงอางเพลิง กลับคืนสู่สภาพเดิม เธอนั่งลงอย่างหมดแรง หัวใจเต้นแรง แต่เต็มไปด้วยความโล่งใจ เมื่อแสงวันใหม่สาดเข้ามาในถ้ำอีกครั้ง หญิงสาวเดินออกมาอย่างช้าๆ ใบหน้าเต็มไปด้วยบาดแผล แต่แววตาสงบเย็น เธอเดินกลับสู่หมู่บ้าน ท่ามกลางเสียงนกป่าและไอแดดอุ่น ชาวบ้านต่างมุ่งกันออกมารับหน้าบ้าน เมื่อเห็นบุปผาเดินเข้ามา พร้อมรอยยิ้ม ทุกคนโห่ร้องด้วยความดีใจ มันตายแล้ว เธอพูดสั้นๆ ก่อนจะทรุดลงนั่งกับพื้นอย่างเหนื่อยอ่อน วันนั้นวิญญาณของผู้เคราะห์ร้ายที่ถูกสมิงพรากชีวิตไป ก็ได้รับการปลดปล่อย หมู่บ้านคืนสู่ความสงบอีกครา บุปผาผู้เป็นธิดาแห่งดงเขาหลวง ได้กลายเป็นตำนานที่คนในป่าจะกล่าวขานถึงชั่วลูกชั่วหลาน และเรื่องราวทั้งหมดก็จบเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ